ยกงก็ชิบเน็ก่ช okay ีวิตแห่เรืมันจะได้สิเป็ีากันเปดองเนาะพี่ขึ้าให้แท้จนเข้ามาเนาะกูกันไปเนาะแหน่เ้าม่หรือเปล่าสวัสดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอซีเด้อสบายดีเด้อมือที่เทาที่ากันใบสายดอง มือนี้เข้าใดอันนี้เนาะพี่น้องวัดเซินไปดองเนาะพี่น้องวัดเซินของอานะไครกับนกเซิรนเขาดื่มสื่อละไอ้บะแมนปีแบบไม้ไม่เนาะเส้าไม้เนาะพี่น้องเข้าหลุนนองคอยปีหนึ่งนะคอยว่านี่แมนได้วัดเซิรนมากพี่น้องนี่เด้อทานปีไม้พร้อมคู่หักเนาะแต่ว่าเข้าแบบเข้าไปกับหมู่เนาะพี่น้องสองคน เป็นหลบทําอิทของปีเนาะพี่น้องที่สิไปดองคนลายอยู่มนรกใช้ส <Bye. S 1> าวหนุกขับไปได้หลบหนึ่งกํา่างมาฮับเอาปีใหม่เนาะเพราะว่าเป็นญาติกันเนาะหนุกเนาะจากกันแล้วเนาะ mm. กันเลยว่าเออพี่น้องพากันไปดองในหลบทําอิทของปีขอบขุคิดได้มาขอสิได้บ้าเซินขอได้เซย์ไปพี่น้องเดี๋ยวเขาเดินทางไปดองเนาะแต่การแต่งตัวของเขา สุดเก่าสุดเก่าลไหนก็สุดเก่าายหูมากมีแต่หูไปเก่ากันเยอะมีแต่สุดเก่าเนาะไปดูพ่อสิครับเดี๋ยวพาดีก็ได้ไปส้างโกสิครับเนาะพี่น้องครั้งแรกในรอบปีเนาะพี่น้องบอคิดว่าสิได้ไปดอกแต่อุ๊บสมุดไปพี่น้องขี่รถออกไป สิมาสูอ้อยอรเดี๋ยวพอพอไร่าเอาอเซนหโอเคูขนะเคยซอยดอกกูเลยถามมึงว่ามัน อาชาวบ้านชาวบ้านมมีอีกอประมาณรักหมืน่นรักแสนของเาพี่เนาะไม่น้องหาใคกินข้าวแล้วดนี้ก็ได้ไหมถอ,อดแล้วพี่นนองเดี๋ยวสิพามาเมอื่งานแต่งฝั่งลาวเขาอันนี้ผูกแคนสวยเนาะสิบมุกเนาะผูกแล้วว่าวะจะ

เดี๋ยวสิทายเป็นวีดีโอเลยจะมาสิกดเป็นหูหนึ่งสองหนึ่งสองมันยูไก่ครับอันอนี้พี่น้องดนพรเจ้าก็พอตังหา้ง่ายๆก็พอจะเป็นพกสวยอยู่ในตู้พุตเนะ เพราะว่าพ่ตอนอหายมือนอทั้งในบานไงเพินข้าพเจ้าปอสิบงานตัทึกนอไม่พีนอใครใช่ใครยิ่งแห่หุ่นอากันนอพี่ยงพังเพราะว่าลูกกระทืบถแม่นข้าวเจ้า็นผู้เขียนนอ้าพอนายพ้นตุ๊บพนขาพ้นเขินเลยจ้อันนี้เองเสียันอบังเกิอกษัตรกษัี นี ils, ย, PI, ย tous, ่งการไปต้อเจอกสีบถึงซื้อนอแฮเคย้ะบอกจ้าคือไปเทมขอแค่เคยนะบานแช <tv>. ่นอกภูวาน้ะแว้งจำปาเส่เพิ่นผูกแชนอยูในเรื่อนน้อ อันยูาซี่สาซีซานาอันยูซาซีมีชาันกัุณสาวีเออช่นันกันก็ขอเนาะแต่เขาแต่เขาได้มีแต่เขามีมีแต่เขามีแฟนเลยนเขาอะไแต่งงเขายังงยหัแฟนก็ซีกอยบยังอีกยังอีกเดือนนานีกก็าีวันที่เดือนธันวาา่าสเออ เอาประมาณเศรหาจังนี่เนาะจังงานเศร้าหาจังแต่งเนาะเขาสิหาแฟน์เราจะใส่ได้ผมใสนกับจัดงานนี่กูเจ้านั่นนั่นอย่างพีคืนมึงเจ้าสาวอายุเศร้าสี่ปีเนาะพี่น้องตอนนี้ปีใหม่ปีใหม่อีกประมาณอีกเดือนหนานี่ก็สิเศร้าสี่แล้วตอนนี้ยังอายุเศร้าสามอยู่พี่น้อง ขึ้นกำลังอ่านประวัตเนาะพี่เนาะอ่านประวัตเจา้าสาวเจ้าบ่าวค่าดองเท่าไหร่

โอซายามาบุคุนวันดีแม่นวันดีวัาลีพีอาโมตาสุโขไม่ดีแม่วอไม่เนี่ทางเทิงเพิ่นกำลังผูกแขนนะพี่น้องทางดูแบบหิ้วเข่าแล้วพี่น้องก็เลยมากินข่าวเดี๋ยวห้ามาเบิ่งอาหารแล้วในงานแต่งเนาะพี่น้องบามี่ยีหยังแน่เนาะอันนี้เป็นกอยดิบเนาะพี่น้องกอยดิบด้วยว่ามาเพียอะ้วก็อันนี้มีย่ำ มีต้มนาะพี่น้องมีก้อยซุกแล้วก็มีผัก,กนาะพี่น้องเอาอยูว่าเจ๋วเอากระไดและมือนี้เข้ามาเจอมูให่เนาะพี่น้องอมูไบจ้ะสบายดีบบยดซื้อจังไหนนี่ซื้อปลา,ปปาบ้านหนก่อนน้องดูน้องดูองดโอ้น้องดูข่อยผ่านประจำ เรามาคนเดียวเนาะพี่น้องก็เลยแบบเออไหนมีโอกาสมานั่งน้ำกันอายุเท่ไทาไยท้าได้บ่าอายุแม่สาวปีสาวปีโอ้รุ่นน้องรุ่นน้องประมาณสองพันสองเกิดสองพันสอง๋อรุ่นน้องอ่าสองปีเนาะพี่น้องปีสองปีสามปีมปมกินไหมกินเลย <c oughs> นี่พี่น้องข้างนอกก็ค้นก็ไล่ไล่ได้<า>พี่น้อง คนหลายงานแต่งฟังเล่ากับสิประมาณนี้เด้อ,อเอพี่น้องเดี๋ยวห้ามมาก,กินข้าวแล้วพี่น้องซื้อจังไงก่อนอซื้อปลาซื้อปลาพย้อนบอกว่าอย่างยังเดือสบ,บสดบม่รู้ว่สดแต่งงานแล้วโอ้แต่งงานแล้วมีแฟนน่เด้อพี่น้อง มานุ๊วานันงนต้องการอัฐมานน,นังต้องการเดี๋ยวเ้ามาซีบอาหารฝั่งเาว้าน้องพี่น้องเ่ามีนคำขาไฟอยากเป็นเคยฟังเลาาต้องเบิ่งกลิปดีเด้อพี่น้องว่ะคาดองเพื่อนทำแพงสำายัยาน,นังพี่เบียร์เอาเพา,า,า,ามันมีอ่อจเนะ มาเด้อ <Mother, S 2> พี่น้องกินขา้าเนะด้อทำไมพูดนะหไ้น้องไูกเ่เขาไหมเนาะแกลบวันนี้อมหอมวันนี้ one okay. และนะ้ตอนนี้เขากกินขา้วววนนขาแวแล้วแล้วพี่น้องไม่กินข้าวแล้วแล้วสบารว่าะถ้าในเมื่อสบารายัง่า จังสีได้คาดองสั่งพี่น้องพี่น้องคะคนทีอันนี้เหล่ากระทนาะนะพี่น้องเหล่ากะทนานีคาดองกราซุน,นา้วยนาะนาธรรมดาก้าดองกะทงทานะพี่น้องทันี่กทว่า,นา,นาอธจาท่ม่กทว่าคาดองของทอดทีมีทานะเนาะจังใท่อบามาทพี่น้องา สามบื right? affe, yeah. ่นะเนาะสามบาทออปีสามาทเอ็ดต0 0 0บาทละามหมื่นอ่ะเก้าหมื่นถ้0ร่วมาเกิดถ้าถ้ามันแซงวแซกดตัวพี่น้องถ้าร่วมราถ้าเราส่มันว่าเมื่อสอรนลูกเรารตร่่ว ອັນນ vale ັ້ນໂຕນັ້ນສຸດຂີ້ເມືອງບໍ່ໄດ້ น้อยแสแล้วเนาะเออก็คงจะทํากันอยู่ครับชื่อเสียน้อยเออนะครับนะครับ <coughs> <coughs> <coughs>

เราต้องทำทีอย่างั้เราตองไปแขันกับใคราต้องไปทำได้ีกัสังคมเเลยนา้ราต้ง้อมาแล้วกสองขีห่ารกไหเรา้องะยงทนาเพื่อามันีเสอย่างเยับที่เเลงอยู่นีนะ

เราต้อทำกๆอีมาเพื่จะับภเกียรเด้อเด้อเอวันนาตาันี้ามาให้เขี่ยวกับกาเนัเพราะอาท่าได้ว่าวันกเป็นผู้ช่วยอาได้ว่านเป็นแม่ว่าให้เกียครับเข้ามาพนัตนอนนี้เขากับเมื่อแล้วพี่เราบ๊บมีรถเมื่อเนาะค่ะเมื่อหายหนังแอเราซาเลงมาก พาก,กันเดินทางเมื่อ กลับมาเนาะพี่น้องป้าอีแม่์กับมาแต่ดองพอดีแต่ว่าจะดองเพราะไงมาจะดองลูกมามาส่งอีแม่์กับไปดองเนาะพี่น้องปีใหม่กับไปดองแต่ว่าดองคนหน่อบอลแย่กันไปเคิ่นที่อะครับเว่ยเคื่อนจ้าขอมานอเออหน่องหน่องนะครับมีเสื้อหมวกอยู่